ตลาดหุ้นไทยปั่นป่วน วันนี้ปิดบวก 6.25 จุด ดัชนีเดินหน้าเข้าสู่ 1,290.72 จุด มูลค่าการซื้อขายกว่า 34,000 ล้านบาท การซื้อขายหุ้นวันนี้เป็นการกลับมาเติบโตอีกครั้งทำให้ดัชนีปรับตัวขึ้นได้ต่อจากการลดน้ำหนักก่อนหน้า และเกิดการแข่งซื้อขายอย่างกระตือรือร้น ทำจุดสูงสุดในวันนี้ที่ 1,295.11 จุด และจุดต่ำสุดที่ 1,286.83 จุด แต่ที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวของหุ้นกลุ่มโรงแรมและสายการบิน ซึ่งปัจจุบันกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว หลังจากรัฐบาลประกาศมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นกระบวนการที่น่าสนใจและอาจมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นในระยะยาว และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไป การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในเอเชีย ซึ่งปัจจุบันกำลังเติบโตอย่างเห็นได้ชัด หลังจากความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนลดลงตลาดคาดหวังว่าการเจรจาจะนำไปสู่ความชัดเจนในประเด็นนี้ แต่ที่น่าสนใจคืออนาคตของตลาดหุ้นไทย ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งคาดว่าจะเกิดการเคลื่อนไหวไปมาระหว่าง 1,300 จุด และ 1,280 จุดตามการติดตามตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในปลายสัปดาห์นี้ หุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดในวันนี้ KBANK มูลค่าการซื้อขาย 3,327 ล้านบาท ปิดที่ 177.50 บาท SCB มูลค่าการซื้อขาย 2,760 ล้านบาท ปิดที่ 134.00 บาท BBL มูลค่าการซื้อขาย 1,987 ล้านบาท ปิดที่ 155.50 บาท TRUE มูลค่าการซื้อขาย 1,297 ล้านบาท ปิดที่ 11.00 บาท TTB มูลค่าการซื้อขาย 1,066 ล้านบาท ปิดที่ 1.86 บาท และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในวันนี้เกิดจากการประกาศผลการดำเนินงานของแบงก์ใหญ่ ที่ดีกว่าคาด ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการฟื้นตัวของตลาดหุ้นอย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหว ในระยะยาวอาจขึ้นอยู่กับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลและสถานการณ์การค้าการคลังระหว่างประเทศ ซึ่งควรติดตามอย่างใกล้ชิด คุณคิดว่าอนาคตของตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไร คุณเห็นถึงโอกาสหรือความเสี่ยงในหุ้นกลุ่มโรงแรมและสายการบิน อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น